สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง ยู เอส Group Review ค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่โกดัง ยู เอส หนองแคเช่นเคยค่ะ วันนี้ตามคำสัญญานะคะ ว่าจะพามาดูรถ HINO MEGA ตอนเดียวค่ะ เครื่องยนต์คู่ตัวคันนี้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ รถคันนี้เหมาะกับใครบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ เหมาะกับอู่ที่จะเอาไปต่อกระบะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะดัมนะคะหรือกระบะคอกค่ะ ได้คันนี้ไปนะคะ บอกได้เลยว่ากำไรดีแล้วก็ขายง่ายมากค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูสภาพของรถคันนี้กันบ้างนะคะ สภาพคันนี้บอกได้เลยว่ามาดีมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องคัสซีนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆดูภายในหัวเก๋งกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นสภาพเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ เพิ่งจะประกอบเสร็จรอล้างทำความสะอาดค่ะพี่ๆ
สำหรับ
พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่หารถไปใช้เองนะคะ อยากจะได้ต้นทุนถูกๆนะคะ แนะนำที่นี่เลยนะคะยู
ร้าน
เอส หนองแคนะคะ ร้านของเรานะคะนำเข้าเองนะคะ เปิดตู้เองค่ะ พี่ๆได้ราคาส่งแน่นอนเลยนะคะพี่ๆท่านไหนนะคะ
หรือ
ที่อยากได้ไปทำกำไรนะคะ อยากเอาไปต่อคอกหรือว่าต่อดั้มขายนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ
คันนี้นะคะ
บอกได้เลยว่าสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ภายในหัวเก๋งนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบใช้งานได้ปกติค่ะ ทุกอย่างไม่มีชำรุดนะคะ
ค่ะ
มีแค่ร่องรอยการใช้งานเป็นบางส่วนค่ะพี่ๆพี่ท่านไหนที่อยากจะมาทดลองขับนะคะ
พี่
มาได้เลยนะคะ รถคันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอล้างทำความสะอาด เรามาดูในส่วนของตัวคัสซีกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ว่าสภาพคัสซีเป็นแบบไหนนะคะคัสซีคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามาสภาพสวยมากนะคะ เป็นรถมือสองที่บอกได้เลยว่าคัสซีเหมือนรถมือหนึ่งเลยนะคะ เหมือนป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ๆดูใกล้ๆคันนี้นะคะคัสซีเป็นคัสซี
ค่ะ
Real ปลายค่ะ วัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีน่าจะประมาณหกเมตรเลยนะคะ เหมาะกับพี่ๆที่จะไปต่อดัมต่อข้อเกษตรค่ะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่จะไปทำรถสไลด์ก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใจความสำคัญของรถคันนี้กันบ้างนะคะเครื่องยนต์คันนี้นะคะ
เครื่องยนต์
บอกได้เลยว่าไม่แพ้คัสซีเลยนะคะ สภาพเครื่องยนต์คือนางฟ้าเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ได้ไปคือคุ้มมากๆสภาพใต้หัวนะคะ
ค่ะ
อยู่ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแผ่นกันความร้อนนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ สภาพเครื่องยนต์ตามที่พี่ๆเห็นตอนนี้เลยนะเครื่องยนต์แห้งสนิทไม่มีน้ำมันรั่วน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ
ค่ะ
สภาพเครื่องสวยมากๆสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ
ค่ะ
สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ เกียร์คันนี้นะคะ มาเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ พี่ๆไม่ใช่ออโต้นะคะ มาสภาพเดิมๆเลยนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง ตามหน้าจอตอนนี้เลยค่ะ ถังน้ำมันคู่ตัวคันนี้นะคะ
ค่ะ
อยู่ที่หนึ่งร้อยลิตรค่ะ ถ้าพี่ๆบอกว่ามันเล็กเกินไปนะคะ เราสามารถปรับเป็นสองร้อยลิตรให้ได้สามารถแจ้งได้เลยนะคะ คันนี้มาเป็นแหนบหน้าแหนบหลังนะคะ พี่ๆเป็นรุ่นแหนบเป็นแหนบเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ สภาพเพลาท้ายสภาพแหนบคือมาเดิมๆเลยค่ะ คัสซีคันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากนะคะ แต่น้องเป็นคัสซีเรียวปลายค่ะ เหมาะกับพี่ๆที่จะไปทำดัมหรือข้อเกษตรเลยนะคะพี่ที่จะเอาไปทำดัมนะคะ
สำหรับพี่
ถ้าคัสซีมันยาวไปสามารถตัดสั้นแล้วก็เลื่อนช่วงได้เลยค่ะ รถของเรานะคะนำเข้าเองจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ พี่ๆรับประกันเลยว่าได้สินค้าราคาถูกแน่นอนเลยนะคะ ราคาส่งราคาหน้าตู้เลยค่ะ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยากจะได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ หรือข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม สาม หก สี่ หนึ่ง โทรสอบถามข้อมูลนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ รถคันนี้นะคะ จอดรอพี่ๆอยู่ที่ร้าน ยู เอส หนองแคนะคะตำบลไผ่ต่ำอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะ มาไม่ถูกนะคะ
มา
สามารถปักหมุดมาได้เลยค่ะ พิมพ์ว่า ยู เอส โกดังนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาเลยนะคะ ร้านของเราอยู่ติดถนนพหลโยธินเลยค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะที่สำคัญนะคะ
ที่สำ
โปรดระวังมิจฉาชีพนะคะ ร้านของเรานะคะ ไม่มีตัวแทนจำหน่าย หรือว่าไม่มีพ่อค้าคนกลางแน่นอนค่ะ มาถึงนะคะ
ค่ะ
ให้สังเกตดูป้ายตรงนี้ค่ะ ยู เอส โกดังนะคะจำหน่ายอะไหล่ญี่ปุ่นเก่าทุกชนิดเลยนะคะ อยู่ติดถนนพหลโยธินค่ะ เข้ากรุงเทพแบบนี้เลยค่ะ มาถึงก็จะเจอรถสวยๆจอดรอพี่ๆที่หน้าร้านแบบนี้เลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ชอบคันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ยู เอส Group Review ด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า
คลิป
สวัสดีค่ะ